上一局的话有一定的相似之处，还是线上想打一个强线权的，但是最后因为打野位被ban 太多，补到了一个山峰。
โอเคมาต่อกันในเกมที่ 2 นะครับระหว่าง TK กับ ODG นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับตอนนี้คุณอยู่กับรายการ
这个山峰在这一局的亮相，其实我蛮期待的。
OPL
现在已经山峰被 削的有点
Pro League onmyoji arena นะครับ 2021 Spring นะครับผมแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่อง MMG Thailand TV นะครับ
让人觉得无从下手，无从去玩了啊。但是的话，在 Forest 手里看一下能不能
ยังไงผมจะนำเสนอรายการแข่งเนี้ย
运营出一个比较好的一个效果吧。
毕竟早期
พยายามจะลงให้ครบทุกเกมแล้วกัน
Forest 的森林之王嘛，就是靠山峰著称的。
แล้วก็จะมีเสียงภาษาไทยพากย์แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น
是的。
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าท่านชื่นชอบ
所以说看一下他回归出线能够打出一个什么样的表现。
是的，拿到了本命式神嘛，看一下能不能发挥出那种本命的效果。
เกมนี้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจนะจ๊ะ
双方阵容场真的都很平，特别打野位选手。
มาไม่ทัน draft นะเพราะว่าผมต้องอัดจากที่เขาถ่ายสดอ่ะ
我的天哪，上一局海忍已经是
ก็นี่นะครับ เป็น comp ของ
实话实说，就是后期发挥不太好，
เกมที่ 2นะครับเกมแรกเป็น ODG
但是这一局仍旧敢拿，真的这个选手某种意义上来说可以说是大心脏。
ขึ้นนำไปก่อนนะครับ แข่งกันในระบบ Best of 5 นะครับผม
这局看一下海忍后期切谁，
ก็ถ้า 3-0 ก็จบเลยทันทีนะ
主要是又选了一个匣子的情况下，切谁都不好切，容易被
不好切，
มีเนสโกะ
吞。
是能线谁切谁比较好。
ด้วยนะครับลามิเลีย น่าจะเป็นตัว top lane นะครับ
是的。
แล้วก็ MDD มั่นใจเล่นตัวเดิมท่านผู้ชม
好的，大家收看的是2021 OPL 职业联赛春季赛，目前是ODG 对阵TK 的比赛，ODG 1分领先。
ไคนินเช่นเดิมไคนินเกมเมื่อกี้ไม่ใช่เล่นไม่ดีนะแต่ว่า ม
我是解说野。
ันยากที่จะเข้าแล้วได้ออกอะครับ
我是仓鼠。那接下来的话，看一下双方第二局的一个发挥。
Star เป็น กบนักพนันนะ
目前的话，ODG 依然整个阵容选的很稳，而 TK 这边的话，选到了祢豆子的情况下，补出了一个前中后期都能打的均衡阵容。
มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ละ แล้วก็อิจิโมคุเรนครับจากดิเรกครับ น่าจะเป็น top lane ของไอริสนะไอริสที่
这局相对上局来说啊，双方都偏了，
โดนกระทืบ 3-4 ศพเมื่อกี้นะรอบนี้
就是能进能退。
是这局对于ODG 来说的重点就是各条路上能不能打出线权，然后靠线上去带动野区，而 TK 这边就反过来，如果能像上一局一样，Derek 这边加上 MDD 能去游走拿到一定人头的话，其实是能够压制住山师傅的一个发育的。
เป็นฝันร้ายนะครับ แล้วก็ Forest นะครับ
是，想帮中路抢个线权啊，
是的，
这是一个常规打法。
上一局好像也是这么做的。那目前的话进行了换线。
换线了。要祢豆子去抗压，这里要蹲一手石默默，石默默是没发现的。
ตัดสินใจหยิบยามาคาเสะมาป่านะครับ Forest เกมนี้ แล้วก็
看一下什么默这个位置能走吗？还可以，还可以。
ไคซิโต้นะครับ เป็นแม่งูนะ
一级的什么默血量还是比较厚的。
这里还在蹲，很坏。
这个换线的话，又是一个 TK 的主动换线啊，还是考虑到
ตัวแม่งูนี่เห็นหลายเกมนะครับแล้วก
匣子在对线上面的能力，配合上铁鼠的话，
็
太强了。
会压制 TK 一些的。
对，铁鼠本身也很强，但是确实一木莲前期的对线能力是不如匣子的。
ต้าซื่อหมิงนะครับ
是，猪猪好啊，猪猪浑身都是宝，
对。
啊，猪脑能吃，猪肉也能啊，不是， <laughs> 就是控制很多，然后大招还能回口血，还能自保。
啊，这里直接绕野区了。
这能发现吗？米豆子这里自保都很难，就别说来看野区了。
米豆子这边只能等兵线进来吃几个残兵。好，看一下这边的话，3级的海忍过来，
海忍过来一技能标一下，后续二技能突一下，这边要配合队友。首先猪交了一个顺步，可是后续被一木莲顶起来，这波
โอ้มีการเข้ามาไดรฟ์เหมือน
吃到2了这波
走不掉了。
เดิมนะ เป็นแผนเดิมเลยนะเป็นแผนในการที่จะ
回了个血，看一下该走吗？可以换掉了
กดไอริสนะ
走了。
MDD。
แต่รอบนี้ไม่ได้ราบรื่นเหมือนเกมแรกครับมีการ
主要这一波的话，我觉得艾瑞斯做的还是很细节的。作为一个新人选手，刚刚他是顺风去拱了一个兵，
เสีย MDD ไปด้วยไม่คุ้มเลยนะเสียป่า
哎，拱了个兵，
然后直接
แล้วลา
对。
升到2 回了一波血，
เมเลียเห็นแล้วครับว่าฟอเรสมีการจะมา invade นะ
顺便控了一手。
เข้ามาแล้วทุบต่อยพื้นไปหนึ่งทีครับเนสโกะครับ
米豆子这里和山峰单挑，山峰还是把这个小野抢下来。
แล้วภาพตัดมา fight กันต่อทางด้านบนครับแต่เหมือนจะทาง TK ที่เลือด
但是青青随后赶到，这个链子练到了真身，还差2发缝纫机能不能喷死？
low มากๆนะสตาร์ตายหรือเปล่าอีกทีเดียว
哎，有机会，有机会！
烧死了！
เรียบร้อยครับ เป็นอีกหนึ่งศพนะ แล้วดีเรกจะรอดไหมอะตรงนี้
这边想炸的话也很难，炸不到了。
艾瑞斯刚那波操作真的很精彩。
ไอริส เกิดมาเติมแล้ว
是的，而且 ODG 后续赶到的一个队友也很及时，
พูดค้างไว้นะครับที่ซินเยรอบนี้เลือกเป็นเทสโซนะครับแล้วก็
都是把对方的一个残血的青蛙收掉了。
ยืนข้างกับฮัลโหลตัวเดิม
轻功升级之后，再加上一个控制，把 MDD 留在了塔下。
是，那现在的话，ODG 打出了一个人头的优势，主要是气势上面显得他们现在非常的有势头。
哎，
เลน AD ของทาง
看一下米豆子这边比较难受，还是一级的一个状态。
ODG ไม่ค่อยมีปัญหานะ ค่อนข้างชิล
哦，到二了，到二了，这一大波兵线卡在外面。
不过还好，
这波不想让他吃兵线呢，3个人过来，但是一个山峰3级、4级真的没法抓人啊。
山峰抓人比较难。现在中路再来抓，又是这个什么梦？
โอ้แล้วไอริสโดนอีกแล้วครับแล้วโดน
是的，现在没有防御塔保护了，艾瑞斯这波没法走。
skill ลงมาตรงนี้น่าจะตายครับถ้าอย่างนี้ ย้ำเรื่อยๆครับหน้าศพที่ 2แล้ว
好像也是艾瑞斯吗？
啊，是，<laughs> 一直是他受苦
ก็ไหลมาต่อกันที่กิเลน
为什么一个
受难。
ฟ้านะครับ
新人选手要承受这么大的痛苦？
เป็นซาโน
哎，
Derek
โกะนะสำหรับฮัลโหลผมเรียกผิดเป็นฮานาโกะ
说主要是我，主要我在。
对，这一顿控制，我的天哪！
ขออภัยนะ เกมที่แล้ว เนี่ยผมถึงไม่ค่อยอยากเรียกชื่อที่เก่งแบบนี้ไงมันเดี๋ยวมันผิด
就是比较强。好，那现在的话看一下拆塔方面，还好米豆子这边已经是混到了4级啊，
ลามิเลีย คือเขาสลับแบบเนี้ยคือมันไม่ใช่ว่าแค่ไอริส
没有受到太多的一个骚扰。防御塔双方是比较镜像的在拆，
ที่โดนกดนะ
这里又来了，
คือฝั่ง top ทีมเขาเองก็โดนเหมือนกันอะลามิเลียก็
又来了，又是三方链。
不给面子的吗？大家都说石萌萌难抓的呢，你怎么这样？
เล่นไม่ได้นะครับก็โดนเหมือนกันแล้วก็ สิ่งที่แตกต่างคืออะไรรู้ไหมท่านผู้ชมเนี่ย
的，哎，这波石头没有硬刚了，直接往后直勾勾的拆起来。
การที่เขาจะมาเอาไอริสได้เขาต้องมา 3ตัว
这样的话，这波杀不掉了，防御塔直接给你。
นึกออกไหม
这个防御塔还应该是心跳更快一些。
ต้องมา3 ตัวแต่ในขณะเดียวกันที่เลน AD ของทาง ODG
是，差不多，双方的话都能在4分钟之前解放自己下路双人组。
ก็เล่นกัน 2ตัวเหมือนเดิม ทำให้ตัวเดินเกม ว่าง 2 ตัวกลางกับป่าของ
但是海忍这么抓的话，野区丢太多了。
Forest แล้วก็ ไคซิโต้เนี่ยชิลไปไหนก็ได้ เติมก็ได้นะครับ ก็ ต้องรอดูกันนะ เข้าสู่นาทีที่4ครับผม สกอร์อยู่ที่2-2นะครับ แล้วก็ trade ป้อมมาแล้วมาแล้วฟอเรสตรงนี้ ลามิเลียน่าจะไม่รอดครับ หดตัวเล็กมาก็น่าจะไม่ช่วยอะไรครับสำหรับเดนซิโก ตายลงไปอยู่ดีฮะ การเงินกลับมานำแล้วนะครับสำหรับ ODG อยู่ประมาณ 800 โกครับผม เปิดไปที่ทาโกะตัวแรกครับของเกม นี่มีการมาดักก่อนครับ MDD โดนไปเจ็บอยู่เหมือนกันแต่น่าจะไหลออกไปได้แล้วเหมือนจังหวะกระโดดโฉบไปแย่งทาโกะได้นะเมื่อกี้ สวยงามเป็นการทำจังหวะแมวขโมยที่ดีนะของ MDD นะวิ่งโฉบไปแย่งแต่ว่า ก็ ไม่ได้ชนะไฟอะไรนะครับแค่ตัดทาโกะไปได้เฉยๆทางที่ตรงจริงๆตอนแรกตัวเองโดนดักนะและเกือบตายด้วยซ้ำนะครับ เข้าสู่นาทีที่5ครับผม นะครับไอริสครับ ยังไงดีตัวนี้โอ้โหแล้วเดินหลงมาแบบนี้กลิ้งชนไปล่องจ่ายแฟดหนีออกมาครับเฮเดสแล้วเพื่อนมาซ้อนได้ทันครับผมแล้วน่าจะเป็นการแก๊งตัวเองหรือเปล่าฮะแล้วเรียบร้อยครับคาซิโต้ตายไปก่อนครับ แต่คนเปิดมักรอดคนตามมักตายอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้ไอริสไม่ตายครับ นี่ครับ MDD ครับมาดูซิมันอยู่ตรงไหนกันปาดาวกระจายเย็บไปก่อน โอ้ยโอ้ยเจ็บครับเจ็บครับแล้วโดนสะบัดดาวกระจายมาอย่างนี้แล้วทิ่มอีกทีนึงได้ไหมทิ่มอีกทีนึงไม่ได้ครับ skill น่าจะหมดแล้วครับ MDD ถ้ามี skill 2ทิ่มอีกทีน่าจะตายแน่นอนนะ ต้องจ่ายแฟดด้วยครับ ก็ค่อนข้างเล่นสุดนะ MDD เข้าสุดถึงสุดนะเพราะว่า เหมือนแลกเต็มที่อะ แฟดก็แฟดเข้าก็เข้านะเขาเล่นสุดดีผมชอบ เนี่ยโดดไปโดดมายามาคาเสะ เห็นหรือเปล่าลาเมเรียเห็นหรือเปล่าน่าจะเห็นแต่ทำอะไรไม่ได้ครับ มาสิครับโอ้โหแรงแล้วนะซินเย นั่นคือตัว support นะโพะเดียวเป็นข้อเลยครับ ยังไม่ได้เห็น item นะเอากลิ้งกลิ้งกลิ้งไปไอริส ต้องดูเกมนี้ไอริสนะเกมที่แล้วไอริสก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากนอกจาก รับตีนนะ เดี๋ยวต้องดูเกมนี้ โอ้เจ็บเจ็บปะเนี่ยเจ็บปะเนี่ย แล้วมีทาโกะมาจับป้อมไว้แบบนี้น่าจะเสียแน่นอนครับ tower ตรงกลาง แล้วสวนกลับมาเลยฮะจังหวะนี้แล้วไอริสน่าจะเล่นต่อไม่ได้นะครับเลือด low มากๆครับได้แต่ต้องเดินประคองเพื่อนเอาฮะแล้วลามิเลียต้องแฟดออกครับเพราะว่าทาง ODG มาเติมเงินครบ5ตัวฮะ นี่กระโดดงับเข้าไป เป็น macro map ของ odg อีกแล้วนะ จริงๆ เหมือนจะได้เปรียบอยู่ตอนแรกแต่สุดท้ายก็เป็น odg คุม map อยู่ดี นี่แล้วพยายามจะเข้ามาสะบัดดาบดาวกระจายไปแล้วงัดยกลอยมาหนึ่งที เหมือนจะได้ศพสักตัวไหมไม่ได้ด้วยนะ เป็น MDD เล่นอยู่ตัวเดียวอะส่วนมากนี่คือสังเกตว่าในแต่ละ fight คือยามากาเสะยังไม่เข้าด้วยนะครับ แล้วเป็น Forest กระโดดเข้ามาแล้ว ทุกคนก็ต้องหนีนะครับ เรายังไม่ได้เห็น fight ใหญ่ๆที่ชนกันแล้ว Forest เข้า fight เท่าไหร่นะครับ นี่ยังไง
很无奈。
可能3分钟后我们看到他们还在打，
对，
打的这个血量没有回血多。
ความแรงนะ
我们看到TK 虽然带了几波节奏啊，但是经济仍然是落后一些的，
ไคนิน คือจิ้ม2 ทีอ่ะ AD หรือเมดตายแน่นอนนะ
主要就是射手位上差一些，
ถ้าเล่นเป็น
然后
แล้วแม่นๆเนี่ย
打野位上差一些，就两个位置嘛。
下一条时距很重要。现在 ODG 在下路的视野上依然占着一些优势，因为下塔还在。
เอามาเลยครับยังไงครับโดนจับงัดมาต้องจ่ายแฟดออกเลยครับ
哎，这个地方看一下，青鸡被抓到了，直接交顺，
คาซิโต้
不敢留下来。
โอ้แล้วเปิดอันติมาครับเทโซ
铁鼠直接贴身打输出啊！
มาดิครับมาดิครับพร้อม
对，
青鸡雷电开起来，可是链子没练到。
ยิงฮะและนี่ครับแล้วไอริสบุกเข้ามาตรงกลางแต่เหมือนโดนล้วงจาก MDD ครับตายไปก่อนแล้วมียามาคาเสะมาซ้อนครับ
侧翼这边石默默进场找人，哇，这个时候还有人都侧翼切入，切死青鸡。
是的，看一下山峰这个位置，一个人去切，
ยามาคาเสะเปิด ulti มาซ้อนแต่เหมือนจะต้องถอยหรือเปล่าครับเพราะตอนนี้เขา
山峰没伤害啊，
切进去吗？
แพ็กกันอยู่5 ตัวแล้ว
一点伤害都没有。
ฟันไอริสตายไปก่อนครับ
这装了一套花里胡哨的有啥用呢？
โอ้แล้วฟอเรสต้องหนีมาข้างล่างอะแล้วเขาตามมาถึง 5 ตัว
哎，是看一下山峰这个位置好走吗？想绕一圈，绕到草丛里，有机会走，自己下塔还在的，
แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านผู้ชมเหมือนจะมี
这波也没必要强追山峰。
铁鼠贴手都不管了。
คนไม่ได้มาเข้า fight ครับเป็นซินเยครับไปหลอยป้อม
哎，但是看一下铁鼠这个位置很坏，
哎，
ตรงกลางอยู่ครับ
趁着自己家队友的视野被吸引了，想先去拔一个中，
เพื่อนมาไม่มาครับ
但是差一点没被拔掉。
失之东隅，收之桑榆啊！但是 TK 这一局这个时局要拿了吗？
ก็ได้ object ตรงนี้ไปฮะ
那ODG 这一波团战其实打的
เป็นปลาหมึกตัวที่2นะครับของทีม TK
非常亏。
首先，我们之前上一局我们就说了，
การเงินก็ยังคงตามว่ะแปลกไหม
能不能把青鸡的大招先骗出来？这一波可以说这个Castle 他的青鸡大招是没用的，这一波
เป็น การเงินที่ตามนะของ ทีม TK นะครับอยู่
链子没练上，后续山峰进去也没伤害。
1,000 โกครับผม
主要是青鸡的位置确实是被TK 抓到了，
สกอร์ kill นำอยู่แค่ 2ตัวนะ
对，被
这波
5-3
海忍切了。
团战是被 ODG 这边是被强行开的。
ซินเยนี่ยังไม่เสียชีวิตเลยนะเล่นแบบชิลมากโอ้โหแล้วเขาแห่กันมาแบบนี้
好，接下来还有20多秒的时间，这个时
นะครับได้ฮัลโหลต้องรีบอ้อม
两点，两点，
要刷了。
มาช่วยนะครับเพราะว่าเขามา3 ตัวนะครับแล้วจะมีลามิเลียกับมี
两点，有三排吗？没三排，伤害关上去够吗？也不够。
MDD ตามขึ้นมาในอีกไม่ช้าแน่นอนครับ
而且铁鼠正面想反打，
队友来了吗？
正面米豆子来了，米豆子来了。
เปิด ulti รอไว้ก่อนเลยคืออย่างน้อยถ้าใครเข้ามาล้วงเนี่ยก็เจ็บอะ
是的，看一下来不及打了，马上要刷蛇了。
เจ็บแน่นอนนะครับ
这就 TK 他们占的一个优势就是控多，
เอากลิ้งมาครับตรงวานี้
反手的控制特别多。
而且肉啊，有点打不动。
ป้อมใกล้จะแตกแล้วด้วยครับแล้วไปไอริสไปเดินชนกับลามิเลียครับแล้ว
青鸡现在线链在米豆子身上都没有什么打的欲望。
对，这是中路不是遇到钱了，中路是这个
ออกได้ไหมฮะตรงนี้โดนยิงฟรีอยู่นะครับ โอ้แล้วเป็นไอริสอีกแล้วครับที่
大司命更肉了。
哎，看一下
เป็นไอริสอีกแล้วที่ถู
米豆从
这个位置，
กรักครับเตะ
招一开，我的
哇，
กลับไปแล้วเป็น
天哪！后续配上米豆的
走不掉了。
kill ของ MDD ครับ
机会来，这一套连招太恐怖了。
MDD 这边又是拿到了非常豪华的一个4-1-2的数据，那
สังเกตว่า fight ไหนที่ ODG เขาดูว่ามันไม่ได้เปรียบอ่ะ
但是，
这局他确实打出效果来了，
เขาก็ไม่เล่นนะ
对，节奏得保持住。
เพื่อนตายก็ปล่อยนะครับแล้วก็ไปเทรดตรงอื่นเอา
对，几个单切找的非常好，主要是山峰现在这个时间点，你要说他发力吧，真的还差一些。
这一局差别是上一局 MDD 是独自找人切，但这一局是队友配合他找人切，有空了嘛？
嗯，这局主要是整个阵容打起团战来舒服很多，哎，
更合理了。
เป็นตัวที่คล่องแคล่วว่องไวนะครับยามาคาเสะก็นี่ฮะหาทางออก
是的，战术放数据，
哇，抢到了！
ให้ตัวเองได้ นี่โดดกลับเข้าไปด้วยโดดออก
看到招走，
能走能走。
มาอีกทีนึง
还想哇，这个山峰好烧啊！
โอ้โห แล้วโดนอะไรเข้าไปครับแล้วมันไปยืนอยู่ตรงนั้นวะ
是的，因为队友的位置没暴露。哎呀，但是青鸡这边有点危险。
还好链子那样能回血，
เกมนี้ 2ตัวที่เสียไป
是的，队友来了，还可以。
如果链子没链上，这波可能就要交了。
ของไคซิโต้เหมือนเขายืนผิดที่นะ แล้วก็
持续期放到下路，那现在的话，关于大蛇的一个争夺，其实双方还要僵持一段时间，两边都没有那种很快能秒大蛇的式神。
MDD เขาพุ่งมาเลยอ่ะคือเจาะจงเอาสักตัวหนึ่ง ซึ่งแน่นอนตัวนั้นก็ควรจะเป็น ตัวเอลบางร่างน้อยอย่างเมดไม่ก็ AD นะ
但是我发现TK 经济还是落后。
ก็เลยโดนไป แต่ยังไม่ถึงตัวซินเยนะ
是，
หลายรอบแล้ว
这个对他们来说还可以接受，因为整个阵容确实打起团战来比上一局要强很多。
为什么呢？
嗯，控制多
铁鼠一直在吃线，
啊，
这 Star 就一直在跟团没吃线。
是的，而且铁鼠本身被动嘛，就会比对方
哎，
เอาเลยครับ
的一个青蛙
有钱，
โอ้โหสตาร์เจ็บ
发育快一点。
天生有钱。
เจ็บสตาร์เจ็บครับ
哎呦，这波练到了，看一下有没有机会，分身能跑得快一点，但是哎，还可以，还可以。
青青没，对，没那个
郡族
郡族还有圣部都不在。
有郡族有圣部，应该跟上去了。
对。
好，山峰依然在发育，我们看一下，关注一下山峰，17 级马上要到18 级的山峰，
ยามาตาโนะโอโรจินะครับ ตอนนี้เกิดแล้วนะฮะ เข้าสู่นาทีที่ 12 ครับผม
现在的山峰怎么搞得跟白狼一个待遇啊？
对。
就不刷到18级我不出来的。
但是这么刷经济还行吧，经济也是低梯队。
还行，毕竟 MDD 拿到4个头嘛，First 这边没拿头的情况下，他能领先1000的经济，看起来刷的能力还是非常的可观的。
เนี่ยรู้กันนะรู้กันว่าอยู่ตรงนี้นะครับ
双方隔草相望，
哎，是的。
都没动手。主要是这局山峰切入还真的不好切，这局 TK 的反保能力很强。哎，要魅惑一下祢豆子，豆子这里，哎，
จ่ายแฟดออกครับลาเบเลีย โดนลิงก์ skill ไว้นะ
豆子，算了算了，看到是个豆子，
石梦墨刚刚想滚没滚，
ไม่เสี่ยง เพราะว่าถ้าตรงนี้ใครตายหรือว่าแพ้
看到是个豆子放弃了。
fight มันน่าจะเสียยามาตาโนะแน่นอน
放弃了。山峰这个位置终于是来到了18 级7.8K 的一个
เอาครับ แล้วอิจิโมกุเรนอยู่คนเดียวหรือเปล่า น่าจะเป็นการ
一木
经济了，
ทักทาย
莲落单了有点啊。
还好还好，没法控住他。
คือทางฟอเรสเขาอะคงคิดอะว่าไม่มันอยู่คนเดียวไหมวะ
这个位置中路的这座防御塔不拔，对ODG 来说始终是心头大患，就一丝血
เขาเลยไม่ได้เข้าสุดมากนะครับ
对，
进去一个兵就能拔掉，甚至顶一下也可以。
โอ้โหมา 2ครับแล้วเจอไอริสอีกแล้วครับ
青鸡刚刚想顶线清塔，
แต่ไอ
发现
有点太多，
ริสตอนนี้
祢豆子
有点太多，
มันเป็นหมูแข็งแรงแล้ว
站在前面。
是太害怕了。
ไง
我5点希望自己这波还不错，三八半晕到青鸡，青鸡又要被秒了吗？
มันไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้นแล้วครับแล้วมีการเข้ามายัดจังหวะนี้สวยงามจาก MDD ครับ
这个时候海忍朝前切，首先顶点石梦墨，石梦墨再次入体，
แล้ว skill ตายไปอีกแล้วครับ ไคซิโต้
但是青鸡已经没了。
哎，海忍这边也是直接被交掉了。
โอ้โห แต่เอาคืนมาได้เหมือนกันครับ ไอริสเป็นการ trade ป่าไปกับ mid lane นะ
后续看一下山 峰的位置，想找位置切入，
และมีการ fight ตะลุมบอลกันอยู่ตรงกลาง
开启大招位置还不错。
所以山峰朝前切被顶起来，这个时候山峰血量还不错，朝后面切，可是伤害
จ่ายทุก skill ที่มีและพยายามเข้าออกแต่คนที่ฟรีสุดน่าจะเป็น
哎，
还是不太高。
ฟอเรสครับช็อตเมะ
豆子1切3。
三排在能放出来吗？
กระโดดไปกระโดดมาแล้วเก็บไป 1เก็บไป2แล้วฟรี
没晕住山峰。
是的，那后面的话看一下祢豆子这个位置也被收掉了，只剩下一个伊布点也要被收。
อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ ซินเยครับผมแล้วโดดไปสับตัวสุดท้ายเป็น
山师傅
S ของทีม ODG
这波切的还不错。
是，那这样的话，看似ODG 这边一开始是陷入一点劣势的，
ครับ แล้วตอนนี้น่าจะเข้าไปเอายามาตาโนะโอโรจิเพื่อจะสร้างความได้เปรียบและดันบ้านกันต่อแน่นอน
因为青鸡第一时间被秒，但是后续的一个团战，山峰那个骚扰真的是做的不错。
เสียไปแค่ไคซิโต้ตัวเดียวครับเรามาดูภาพช้ากันนะผู้ชม
TK 打着打着阵容散起来了，就是开始他们阵容其实满连贯，但是
是，
มาดู replay กัน
突然散了。
第一波的一个伤害打得很不错，三反麻将晕到之后，青鸡这边
หน่อยนะช็อตนี้ก็ เข้าไปตัวคาซิโต้จะตาย
这波
差点被秒。
อยู่แล้วแหละ
阵容站得很紧凑，后续先想秒石默默，石默默入体了没死，
นี่ฮะ MDD เข้ามาล้วงนะครับ แล้วตัวเองก็ตายลงไปครับ
是，然后
可是青鸡死了呀。
山峰一个人扯住了4个人。
但是后续你看，他们又想打前排，又想打前锋。
และเป็นยามาคาเซ free play นะมันเล่นนอกป้อมพอดีด้วยครับ
是祢豆子这边的话，一个人拉住3 个，但是后续队友也被清完了。
เลยไม่ได้ใช้ประโยชน์จาก tower ที่ใกล้ใกล้บ้านของตัวเองนะครับ
被一个击破了，等于。
นี่ฮะลาเมเลียก็ตายครับแล้วค่อนข้างฟรีจัดอีกชุดหนึ่งจากซินเยแล้วก็โดดเข้าไปสับเรียบร้อยครับ
你看这个时候大司命看见后排有两个残血，想去收，但是后排就导致了star 落单了。
是，这样一来的话，留了4 个人在不死视频。
แล้วฟันป้อมฟรีๆเลย แล้วน่าจะได้ทั้งยามาตาโนะแล้วก็ทาโกะด้วยครับ
对ODG 这边把蛇拿掉之后，顺利的把最后的一个石巨拿掉。
การเงินดีดขึ้นไปเลยนะครับ ถึง 5,000โกนะครับ
那这样的话，石巨只有一个之差，对ODG 来说也不是什么太严重的事情。
ตอนนี้ที่ต่างกันอยู่ โอ้เงิน10,000 เลยนะซินเย
和上一局情况有点类似，
ซึ่ง AD ฝั่งนู้นนะครับ
打团时期
สตาร์เงินแค่ 8,000 นะ
TK 老容易犯一些错误。
ต่างกันเยอะมากท่านผู้ชม
脱节的一个问题还是有存在的。
ต่างกันจะเห็นชัดใน fight นะที่แบบเขาสามารถเก็บ
看一下TK 这边的话，整体的一个守线能力，
1 เก็บ 2ได้
守第一波兵线还可以吧，毕竟有一个青蛙机器在。
damage มันเพียงพออะไรเงี้ย บางทีของ
Star 这一局没什么人保，
สำคัญสำคัญบางชิ้นก็เปลี่ยน fight ได้เลยนะ
哎，
现在经济差已经蛮大了。
是，看一下能不能守住吧。海忍在这种劣势局里面很难发挥出它的作用，看一下有没有机会再去切到铁鼠或者青鸡。
海忍得打那种推进局，就是防守局，海忍是没什么用的。
เอาครับได้ไปแล้วนะครับ tower ที่ 4
他清线也不行，也不能露头。好，看一下十字局放在下路，想要去强拿一下下塔了。
ปล่อยทาโกะมาเรียบร้อยครับ พร้อมขึ้นบ้านนะขบวนร้อยอสูรก็พร้อมแล้วครับ
目前的话，TK 成功集合过来去清线，这波能不能守住很关键。
ตรงนี้ต้องพยายามเคลียร์ creep ให้ได้มากที่สุดนะน่าจะเป็นต้องหน้าที่ของ
大司命一个人只晕住了一个大招出来清线，这波能清吗？
ตาซูห
还
海忍
มิงนะครับ
能进能进。
直接切进去再回来，
พยายามเคลียร์
还可以，能进能退，
是的，中塔
把
เฮเดสยังไม่ค่อย
这边也拿掉了。
青鸡大招骗出来。
โชว์ฟอร์มเท่าไหร่นะ อย่างเกมเมื่อกี้เล่นทามาโมะก็
是的，那ODG 的话是想用接下来的兵线中下两路推进，有机会拔掉其中一路高地的。
มันควรจะทำอะไรได้มากกว่านั้นนะครับ ยังถือว่าเล่นได้
青蛙血量不够，得回一下了。
ต้องเล่น
这个下路没法守，
那青蛙在下路直接放了呀。
ได้มากกว่านี้ นะ
不要守了，下路不能守了。
สำหรับตัว
哎，是一木莲这个大招撑了一定时间，但是大招结束之后依然没有用啊，下塔直接告破。
mid lane นะครับ มันเลยเนี่ยกลายเป็นว่า ขึ้นบ้านง่ายเกินไปนะครับแล้วก็ได้ kill แถมไปด้วยนะครับเป็นดิเรกครับอีกหนึ่งศพครับ
经济链上了呀，这个时候直接是带走了Derek。
是的，那一木莲阵亡之后，看一下中路这边最后一波大神仙进来，应该也能拿。
wave ตรงกลางกำลังเข้าอะ น่าจะได้ป้อมกลางด้วยไม่ยากไม่เย็นโอ้แล้วโดดเข้าไปแบบนี้แล้วเหมือนจะโดน
刚刚其实下塔真的没必要守
stun ดักเอาไว้ก่อนครับแต่ไม่เป็นไรครับ
了，青蛙自己回家了，
对，
这个时候下塔其实那个血量守也没必要。
ฟอเรส เอาแค่นี้หรือเปล่า
集合守中路说不定有机会啊。
นี่ดูธง
对。
不过这一波的话，经济差那么多的情况下，对TK 来说压力是很大。
รอบตัวซินเย ซินเยบอกอยากยิงมากเลยอยากให้มีใครเข้ามา อยากให้มีใครมารัก
现在ODG 已经成功的拿掉了自己想拿的中下两座高地了。
โอ้ยแล้วโดนต้องจ่ายแฟดออกนะครับ
海忍很烧，
MDD
哎呦，直接交圣母往后拉。
但是侧翼直接是想要切海忍了。
โป๊เข้าไปโป๊เข้าไป มาสร้างหญ้าตัดไว้ตรงนี้ครับก็
现在核心的一个问题啊，TK 这边前面阵容
เหมือนเดิมที่ผมเคยบอกอะ่ะ มันเป็นการบังคับไม่ให้ defense นะ
手短，对方不发高，
ต้องปล่อยป้อมแตกเหลือป้อมสุดท้ายครับ
这个问题又暴露出来了。
ที่จะเป็น mega creep นะ
怎么办？现在的话，上路这边
สุดท้ายแล้วแล้วขบวนร้อยอสูร
什么莫
清线有点
แบบ
侧翼
危险。
เต็มเหนียวด้วย
直接想要找青蛙，找了个假身，这波还不错，青蛙摇了一个4点，但是没法打输出啊。
นะแล้วก็อยู่กันครบ 5 ตัว โอ้แล้วมีการจะดันจบเลยหรือเปล่าครับโอ้แล้วเสีย
哎，石默默被踢回去，直接阵亡，但是上塔也闻声而倒。
ทางไอริสไปแล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับ
哇，青鸡好凶好凶！
กระโดดมาเก็บอิจิโมคุเรนไปได้ครับเป็นดิเรก
海忍这边被喷到残血，直接是往后退了。
ตายแรกกับไอริสไป
艾瑞克，哎，艾瑞克，
แล้วก็ creep เข้าบ้านแล้วครับ
哦，刚复活又死了。
对，祢豆子有点扛不住啊，现在的话天亮了，
น่าจะเคลียร์ได้อยู่นะ
兵线是在的，这边 TK 不能再掉人了，否则 ODG 是想要考虑突破了。
มาอีกชุดหนึ่ง ก็ถอยกลับไปหล่อๆครับ
但是还好，青蛙体存活了。
16 นาทีเท่านั้นเอง ก็บ้านโล่งแล้วนะ TK
这几波
การเงินต่างกันเห็นได้ชัดครับ 6,000 กว่าโกฮะ
又是一个突然的团战脱节之后，被 ODG 打了好几波节奏啊！
主要是这个蛇线，
ถ้า 6,000 กว่าเนี่ยคือแปลงเป็น damage ได้ก็มหาศาลนะ
第一波蛇线是在蛇刚刷没有太久的时候去打的，TK 是完全有机会去好好处理它，守住1到2 座高地塔的。
ใช่ไหมพอของที่ซื้อมันก็คือ damage ไม่งั้นไม่ถ้าไม่ใช่ damage ก็เกราะแค่นั้นเอง
但是的话，有点想要三座全守，对，
想贪了，贪了。
เกราะเลือด damage
太贪了，导致三座高地塔全丢。
วนๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นพลังเงินในเกม MOBA มันก็เปรียบได้กับเหมือน damage อะ
下路放了去守中，其实有大概率会守住。
是祢豆子现在的一个经济太差了，他的一个经济甚至比无脸辅助位还要差，
เพราะคงไม่มีใครออกเกราะ 6 ชิ้นถ้าไม่ใช่ตัวแท้งใช่ไหม ส่วนมากก็ต้องมี damage โอ้โห
所以我们看到他身上的
แล้วจังหวะนี้เหมือน
三排2
装备，
รอมานานแล้วลุมกิน
点找匣子，匣子这里
哎，
โต๊ะนะครับ
顶不住吧？
เรียบร้อยล่วงไปครับ hello
后续大招是没有放到青鸡身上。
แต่ก็เหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ คือวิธีเดียวที่
这波稍微止了一下损，但是兵线能推出去吗？
TK จะกลับมาชนะได้คือต้องชนะ fight
他们的这个阵容的话，推兵线还是有点危险的。
5 ตัว แล้วดัน wave ตรงกลางไปจบ
对，
ทำได้แค่นั้นแหละ
这个问题没单点。
是，
เหมือนแบบผมพูดแบบกำปั้นทุบดินนะแต่มันเป็นงั้นจริง
现在祢豆子踢进去的话，自己要先死。
ยากมาก
他的这个经济太差了，只有三件成装在手。
มันแตก 3ทางแล้วนะครับไม่เหมือนเกมอื่นอย่าง MOBA มือถือบางเกมอ่ะ
对，他只能打到控。
是的。
บางทีแตก 3 ทาง ชนะ fight ฝั่งนู้นเหลือแค่
看一下目前
2 ตัว 3 ตัวอะไรเงี้ย
把下路兵线推进去之后，
กันบ้านคนเดียวใช่ไหม
再等下一条的一个大蛇刷新，只有38 秒的时间了，
อีก 4 คนไปตีจบ สวนชนะได้พลิกเกมอะไรเงี้ย
正好卡上匣子复活之后，
อันนี้ทำยากมากนะครับ
还有祢豆子这边清线也清不了啊，清线速度太慢了。
ไม่ใช่กดแรงนะ คนเดียวกันบ้านไม่ได้นะเคลียร์ creep ไม่ทันนะครับ
主要是TK 现在输出点偏单一
คือ creep มันอึด creep ไม่ใช่ creep แบบ
，TK 这边很依赖青花瓷器啊，但是ODG 这边能切他的人太多了。
2 skill creep หมด wave อะไรเงี้ยไม่ได้นะ
是哈迪斯这边终于把一个法翻给做出来了，看一下法翻做出来之后能不能对
แล้วถ้าเอาตัวแรงๆมา ถ้าเอาตัวที่มี damage มายืนกันบ้าน
铁鼠以及青鸡这边造成更大的一个威胁。
มันก็ตีไม่ได้ไงเข้าใจปะ มันก็บุกไม่ได้
因为前面的话，感觉哈迪斯的一个存在可能有点刮痧，不是那么亮眼。
แต่ก็ต้องดูกันครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้อยู่ดีนะ
现在18 分钟的时间，青鸡刚到18 级
แต่ตั้งแต่ผมดูโปรลีกมาผมยังไม่เห็นเกมพลิกแบบมากๆขนาดนั้นนะ
，Forest 到18级的时间可能是在5、6 分钟前，
แบบได้3 ทางแล้วเกมพลิกอะไรเงี้ย
<laughs>
太快了。
ซินเยออกเป็นดาบกันเวทมานะครับ
确实前期一直在刷嘛。
是的。
现在大蛇也刷了，这局看一下TK 的贪视野没有。
โอ้มายืนล่อตรงนี้เลยครับไอริสแล้ว
这局
看到一个
ศัตรูพยายามจะเข้ามาโถม 5 ตัวแต่เจ็บเหมือนกัน
TK 直接5个人朝前冲，可是侧翼这边青鸡链子又连上了，山莫这里被抓了一手，后续直接
แล้วทุกคนสังเกตฟอเรสครับกระโดดเข้าไป
对，
入体。
เปิด ulti ไหม
山峰马上绕后位置来了。
เปิดแล้วนะครับกระโดดสับแล้วเหมือนว่าจะเสียไอริสไปก่อนครับใน fight นี้
山峰又是从侧翼切入啊，这个山峰如入无人之境，后续
แต่ศัตรูก็คือบอบช้ำนะต้องวิ่งเข้าบ้านซึ่ง
想要再秒吗？青花瓷器假身放出来，直接要走，可是侧翼这边袭击又是跟口径对变，
อยู่ไกลเหมือนกันแล้วยังไงฮะน่าจะไม่
赶跑就行。
对。
接下来的话，马上有大蛇，下路的兵线对TK 来说是需要去处理的。
ได้ครับ 4 ตัวถอยไปเอายามาตาโนะโอโรจิครับ
这条蛇他们没有太多的机会去争取了。
又是带走了一个爱丽丝。
เอาครับเอายังไงฮะ
点还想蹲，这边祢豆子的一个血量还可以，还可以。
ทาง ODG ก็น่าจะจบไม่ได้เหมือนกันแหละ ก็คือต้องรอนะ
祢豆子虽然脆啊，但是
รอจังหวะดีๆ
扛山峰没问题。
20 วินาทีนะที่ ODG จะมี 4 คน
他的一个装备不太好，但是天生比较
จังหวะนี้คือเป็นจังหวะที่ TK ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ
肉一些。我们看一下这个位置的话呢，是
ไม่งั้นจะไม่ได้ทำแล้วนะ
两个大型野怪都刷新的时间，那 TK 这边的话想先守大蛇。
ผมคิดว่าเขาน่าจะมาเอา
野兽这边看一下这个位置的话，哎，
กีเลนข้างล่างมากกว่านะกว่าที่จะเอายามาตาโนะนะ
山师傅在偷偷的刷呀，山师傅好像在偷偷的刷年兽啊。
ถามว่า TK ได้ยามาตาโนะไป
对，
看一下这个位置的话，TK 应该
แล้ว
要动了，要动，
也是意识
ช่วย
6 点6
到了，
ได้ไหม
点，
对，意识到了，意识到了。
อาจจะได้ถ้าได้ยามาตาโนะแล้วชนะไฟ
天命帮你啊！这波看一下TK 能否利用
但是正面想
5 ด้วยเ
好这个点。
抢的，正面想抢。
ข้าใจไหม น่าจะพลิก
正面是想要抢，看一下这个时候最后的蛇是谁了？
นี่ครับแล้วเป็นยามาตาโนะของ TK จริงๆนะท่านผู้ชม
拿到了TK。
对，毕竟降服点是在的，山峰不在啊，山峰打到一半放弃了，
แต่มีการไฟเกิดขึ้นแล้วน่าจะเป็นฮัลโหลครับที่ตายลงไปแต่ได้ดี
所以
来打团。
เรกกลับมาเช่นกันครับแต่ดูที่บ้าน
山峰，哎，这草丛放了个
看一下，看一下，家里面的兵线是有点难受，不过有海忍在，可以守住。
ครับตอนนี้ผมบอกแล้วมันปล่อยไม่ได้เว้ย คือคลิป ตีป้อม
想要
铁
โหดมาก
拦住祢豆子，不让他回家。
鼠呀，还好还好，这波主要人员走掉了。
对，不过年兽的话，接下来 ODG 可以去打一下。
ไหลลงมาเอากีเลนครับ
这波ODG 的一个沟通其实也出现了一点小小的脱节。确实是 TK 做的比较果断，
你让山峰一个人打年兽还是有点慢的，
意识到山峰一个人在打年兽之后，很果断的把这条蛇给开了。
น่าจะได้แน่นอนอยู่แล้วนะ
这样的话
而且
น่าจะแย่งไม่ได้
续了一口命。
是天命帮了 TK 一手。
ตอนนี้ขาด support ทั้ง 2 ทีมครับ
摇不到6点，这波可能 TK 也没准备打了，
support แลกกันตายไปเมื่อกี้
对，
打的没那么快。
ของก็เริ่มจะตันๆแล้วนะ
这边年兽是打下来，还好这局
สิ่งเดียวที่ได้เปรียบอยู่คือลูกเกม
不是30 局啊。
是，那 TK 现在的话也不能急着跟对方去打团，
แล้วก็ tower ของทาง ODG ครับ
打团要是一波打输了的话， ODG 这边依然能一波的。
เข้าสู่นาทีที่ 20 ครับผม
没有防御塔了，这个太难受了。
是的，三路的一个加强兵线，其实，
เห็นแล้วนะว่า MDD มายืนเคลียร์ตรงกลางอยู่
去打一个百鬼线的话，也不是说太难打。
มาตัด wave ขบวนร้อยอสูรนะครับ
ODG 这波清线没什么问题啊。
เพื่อให้ไปไม่ถึงบ้าน
给抓一波ODG 15，
ก็เท่ากับ
哎，艾瑞斯，
โอโรจิฟรีอ่ะ ไม่มีประโยชน์อะไรถ้าโดนตัด wave ไปก่อนเพราะว่าถ้ามันไม่ได้ดันก็ไม่มีประโยชน์
看一下兵线的话，第一波、第二波已经被处理干净了，现在出来最后一波，
เอากลิ้งไปชนกับไคนินครับตรงนี้
对于TK 来说只能是
โอ้แล้วมีการ fight เกิดขึ้นแน่นอนครับตรง
止损。
哎，铁鼠这里这么凶的吗？
จังหวะนี้ MDD จะต้องหนีแล้วนะจะไม่ได้เป็น
是，铁鼠这边
他落单
ฝ่ายที่แก๊งคนอื่น
被踢到了，
了，为什么要一个
แล้วครับ
是的，
人上呢？后续自己声波被
แล้วอยู่ตรงกลางฮะ
但是祢豆子
自己逼出来。
MDD แล้วเหมือนจะตาย
打他没伤害的，
对，
มีการจ่ายแฟดออกมาแล้วมีการมาปิด
海忍这边想去追，自己要被boss 了。
青蛙5点还不错，
ทางออก
但是三排没晕住，后续石默默直接绕后了，找到一个青蛙子，青蛙子被他控住一手，可是不致命。
โหเรียกว่าปิดประตูตีแมวนะครับท่านผู้ชมช็อตนี้ แล้วเป็นศพแรกครับ ตายไปก่อนฮะ MDD จริงๆ MDD จะตายอยู่นานแล้วนะ
对，海忍这边的话，把自己给卖了，帮助队友逃跑。
แล้วลามิเลียได้กลับบ้านหรือเปล่า
队友这边看一下能不能找到
石默默，石默默，
ครับเป็นศพที่
残血，
石默默，石默默，
2 ครับจากดีเรก
快走吧。
石默默秒掉了。
ครับ
对，祢豆子这边虽然很肉，但是走掉了。
แล้วทาง ODG ยังอยู่ครบ 5 ตัวฮะท่านผู้ชมรอบนี้
这波其实刚刚TK 有点
น่าจะจบแน่นอนละ
就是胆子变小了。刚其实第一时间星夜附近没人，
เป็นการพลาด ในการเดินนะเขาเรียกว่าอะไร rotate สัก
但星夜装的后续好像有人一样。
只有祢豆子一个人去踢他，但是祢豆子现在出的全肉装，伤害是完全不够的。
อย่างเนี่ย เอาครับ ตีให้จบตีให้แตก
这个时候茫茫度的兵线啊，这波不
น่าจะ
是，
保守了。
哎，那我们也是可以恭喜一下ODG 拿下第二局比赛的胜利。
ไม่มีเวลาให้ดิ้นนะครับเรียบร้อย ชนะเกมที่ 2ไปครับ
恭喜ODG 连下2城。
ODG
是的，那现在的话已经是到了他们的赛点了。
คือมันเป็นการเดิ นพลาดหน่อยเดียวแล้วก็
刚刚那一波确实很可惜啊，就是祢豆子和铁鼠
ฝั่งนู้นเขาพลิกกลับมาล้อม
那个位置是给直接去找
ก็เสร็จเลยบวกกับ
对方的射手的，
MD โดนไป MDD โดนไปเยอะแล้วด้วยนะ
但是显然被吓到了嘛，谁能想到一个铁鼠朝那边冲呢？肯定是后面有人呀，可是结果
โดนไปจุกแล้วอะ มันแทบไม่ได้เล่นเลยอะหนี
是，
后面是没人。
อย่างเดียวพอหนีอย่างเดียวตัว damage หลักหนีอย่างเดียวอีก 4 ตัวก็กระสอบทรายนะครับ
哎，是的，这波的话，TK 打的也是比较孤注一掷了。前两波的兵线并没有运营出太多的一个东西，所以说的话，最后一波兵线他们想。
โอเคเดี๋ยวรอติดตามชมกันต่อในเกมถัดไปนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ